สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวสวนนะคะ แทนรีวิวต้นไม้นะ ปกติเราจะมารีวิวต้นไม้นะคะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวสวนข้างบ้านแทนนะคะ อันนี้นะคะก่อนหน้านี้ตรงนี้นะคะ จะเป็นสวนที่ ปลูกหญ้า แล้วก็ ปลูกต้นไม้นะคะ ไม่มีอะไรเลย ก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นรูปตัว L นี่นะคะ คือเหมือนอยู่ข้างๆบ้านนะคะ วันนี้เราก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยอยากทำบ่อเลี้ยงปลานะคะ อันนี้เราก็เลยทำบ่อเลี้ยงปลา เริ่มแรกคือโดยการทำบ่อเลี้ยงปลาก่อนนะคะ ทีนี้บ่อเลี้ยงปลาอันนี้นะคะ ตอนแรกที่เราทำ เราใช้อาศัยโดยการ จ้างแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ ตอนแรกทำเป็นรูปตัว L ก่อน นะคะ แล้วทำเป็นรูปตัว L เสร็จแล้ว เราก็เอ๊ะอยากได้ให้มันเป็นเหมือนสายน้ำที่สุดก็เลย ให้ขุด ดินนะคะ รูปของดินให้กลายเป็น สายน้ำหรือว่าโค้งเว้าตามที่เราพอใจนะคะ แล้วแต่เลยเราออกแบบได้เลยตอนทำเพราะตอนที่เราออกแบบกับตอนที่เราทำนะคะ มันจะไม่เหมือนกันไอเดียมันก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนที่สำคัญคือตอนที่เราขุดนะคะ ขุดดินจากข้างล่างลงไปนะคะ ว่าเราจะเอารูปแบบไหนนะคะ แล้วก็จัดการเทปูนนะคะ อันนี้เป็นบ่อปลาที่เป็นบ่อปลาบ้านๆจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราจะใช้เป็น พลาสติกปูนะคะ เพื่อที่จะ ลดค่าใช้จ่าย แต่ว่าดูแล้วมันไม่คงทนก็เลย ตัดสินใจโดยการที่ทำเป็น บ่อปูนแทนนะคะ ซึ่งบ่อปูนบ่อนี้นะคะ ไม่ได้เป็นบ่อปูนที่ไม่ได้เป็นบ่อปลาที่ บำบัดน้ำหรือว่าทำเป็นระบบน้ำดีๆแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้ด้วยความที่ว่าสระนี้นะคะ ความลึกมันอยู่ที่1เมตรตรงนี้นะคะ แต่ว่าส่วนอื่นก็ลดหลั่นกันไป เพราะว่าต้องการให้น้ำมันเทลงมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ60 80 แล้วก็1เมตรนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำระบบน้ำทิ้งนะคะ เราทำแค่ ระบบน้ำล้นเป็นแค่ ท่อน้ำล้นนะคะ แล้วก็จะมีท่อที่ติดไว้สำหรับทำน้ำตก เพราะว่า ด้วยความที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ข้างๆจะเห็นสังเกตว่าข้างๆ อันนี้เรา ทำเป็นกำแพงนะคะ ยกสูงขึ้นมานะคะ แล้วด้วยความที่พอเวลาเราขุดไปนะคะ ไอ้ที่เราขุดเนี่ย1เมตรเนี่ย มันลึกกว่าข้างนอกตัวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู ตัวข้างนอกเนี่ยค่ะ มันลึกกว่าตัวข้างนอกนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นกำแพง กำแพงอยู่ข้างๆเห็นไหมคะ มันจะลึกกว่าข้างนอกนี่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำระบบน้ำทิ้งไม่ได้ เวลาเราทำเราก็เลยใช้โดยวิธีการ ปั๊มน้ำออก หรือไม่ก็ทำเป็นคล้ายๆการลักน้ำค่ะ ดูดน้ำออกไปแล้วก็ที่เหลือก็ คือเอาออก หมายถึงว่าก็วิทน้ำออกไปแล้วค่อยถ่ายน้ำแค่นั้นเอง ซึ่ง บ่อน้ำมันไม่ได้ใหญ่มากจนกระทั่งทำไม่ได้นะคะ แต่มันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้นะคะขอบบ่อจะบอกว่าตอนที่เราทำอันนี้ขุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใช้เหล็กข้างล่างนะคะ เป็น เหล็กที่เป็นเหล็ก รองแล้วก็เพื่อที่จะ ปูพื้นข้างล่างทั่วไปนะคะ เป็นลักษณะทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ฉาบข้างๆไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ แล้วปูนตรงนี้ก็เป็นปูนที่ติดกับปูนเก่าอยู่แล้วนะคะ มันเพราะว่าปูนเก่าตอนแรกมันมีปูนขอบๆอยู่เนาะ แล้วก็ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนขอบๆนี่นะคะ ตอนแรกจริงๆเราจะทำเป็นบ่อปลา แล้วก็ทำเป็นสวน แล้วก็ตกแต่งด้วยหินนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า ตอนแรกเราจะทำไม่มีขอบ แต่ว่ามันไม่ได้เพราะเวลาฝนมันตกอะค่ะ น้ำที่เปื้อนน้ำอะไรเงี้ยมันจะไหลลงสระเลยหมดเลย เพราะฉะนั้นช่างเขาก็เลยบอกว่าให้ทำขอบหน่อย ซึ่งพอทำเสร็จปุ๊บ มันจะไม่ใช่บ่อปลาแล้ว มันจะเหมือนสระว่ายน้ำแหละ ทีเนี้ยระหว่างนี้เราเพิ่งทำได้ประมาณ2เดือน แต่ว่าจริงๆแล้วต้องเขาบอกว่า บ่อปลาเนี่ยค่ะ จากปูนเนี่ยเราต้องทิ้งให้มันหายเค็มไว้ประมาณสักเดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยณตอนนี้เราทำไปได้เดือนกว่าแล้วอะค่ะ แล้ว เราก็เลยลองเล่นน้ำดูด้วยความที่พอทำเป็นบ่อปูนน้ำมันจะสีเขียวสวยนะคะ มันก็เลยน่าเล่นวันนั้นเราก็เลยลองเล่นประมาณลงประมาณ 4-5 คน มันก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเล่นได้เยอะเพราะมันแคบค่อนข้างแคบเหมือนกัน ก็เลยตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าระหว่างรอก็ทำเป็นสระว่ายน้ำก่อนนะคะ ต่อไปก็อาจจะทำเป็นบ่อปลาหรือไม่ก็อาจจะเป็นสระว่ายน้ำให้ เล่นกันเองหรือไม่เด็กเล่นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น สวนน้อยๆนะคะ เพราะตอนแรกนี่ปลูกเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เอาออกเดี๋ยวรอดูว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าเราต้องทำไปแล้วก็คิดไอเดียไปว่าจะทำยังไงนะคะ เหมือนบ่อนี้เหมือนกัน ตอนแรกเราทำเสร็จแล้วปุ๊บทำไปคิดไป แล้วก็ให้ช่างมาดูให้ ก็ถามช่างไปด้วย แล้วก็หาข้อมูลไปด้วยนะคะ ในส่วนของบ่อนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าทำโดยปกติ ทีนี้จะมาเป็นตัวของตัว ขอบสระนะคะ ที่นั่งข้างสระน้ำนะคะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ ยกสูงมาประมาณจากพื้น 20 เซนนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำเป็นกล่องเหล็ก แล้วก็ตียกสูงขึ้นมานะคะ เนื่องจากแล้วก็เหมือนที่เขาตีเหล็กเป็น 30-30 เซนนะคะ แล้วก็วางพาดด้วยไม้นะคะ เพราะว่าอันแบบนั้นนะคือ1มันเปลืองเหล็ก ตอนนี้เหล็กราคาแพงมาก เราก็เลยถามปรึกษาช่าง ช่างก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ทำเป็นตีคานนะคะ ตีคานปูน ใช้เหล็กน้อย และเวลาตีคานแต่ก็ไม่ได้ใช้ว่าไม่ใช้เหล็กเลยนะคะ แต่มันก็ใช้เหล็กเหมือนกัน เพราะใช้เหล็กเวลาที่จะต้อง ยิงสกรูยิงน็อต ระหว่างพื้นระหว่างไม้เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นไม้เฌอร่านะคะ เป็นไม้เฌอร่าที่หนาพอสมควรนะคะ เป็นไม้เฌอร่าไม้พื้น เพราะฉะนั้นราคาค่อนข้างแพงนะคะ ก่อนที่เราจะทำ เราได้มีศึกษากันไว้แล้วนะคะว่า เอ๊ะ เราจะเป็นไม้อะไรดีนะคะ ก็เลยได้เป็นตัดสินใจเป็นไม้เฌอร่าที่เป็นแบบสำเร็จรูปเป็นลายเสี้ยนนะคะ ขอบวี ที่เป็นเขาทำสีมาแล้วนะคะ เพราะว่าเราไปดูมาแล้วนะคะ ราคาจริงๆราคาถามว่าราคาสูงไหมราคาสูงนะคะ ที่เราทำทั้งหมดนี้ประมาณ 20,000 กว่าบาท เพราะว่า เรามาลองเทียบดูนะคะ ระหว่างที่เป็นไม้เฌอร่า แล้วก็ไม้เฌอร่าที่เป็นไม้พื้นสีพื้นเนาะแล้วมาทาสี แล้วก็ไม้เฌอร่าที่เป็นไม้สำเร็จรูปแบบนี้กับไม้พื้นเทียม ไม้พื้นเทียมเนี่ยเป็นไม้ที่แบบ สียังไงก็ไม่ลอก แล้วก็ไม่แตกไม่หักนะคะ แล้วก็ไม่บวกไม่กิน แต่ว่าราคาแพงที่สุดนะคะ แต่ทีนี้ที่เราไปดูเนี่ย เราอยากจริงๆโจทย์ของคือเราอยากได้สีที่มันเป็น สีแดงมะค่า หรือว่าสีแดง สีแดง ที่มันเป็นแดงอย่างเงี้ยค่ะ ไม้แดงเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม้พื้นที่มันเป็นไม้เทียมอะค่ะ จริงๆข้อดีมันมีเยอะแต่ว่าสีมันไม่สวย ถึงสีสวยสีมันจะทึมๆหน่อย แต่ถ้าออกเป็นแดงๆอย่างเงี้ยโหราคาแพงมากเลยค่ะ 30,000 กว่าบาทบ้าง 40,000 เกือบ 40,000 นะคะ แพงมาก เราก็เลยอาศัยโดยการ เดินทางสายกลางนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราจะเอาไม้พื้นที่เป็นไม้เฌอร่าที่เป็น พื้นปูนสีปูน แล้วก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มาทาสีเอง แต่เราคำนวณดูแล้วว่าการที่ทาไปศึกษาว่าทาสีเนี่ยค่ะ เวลาไม้เฌอร่าที่เป็นสีขาวเนี่ย เราไม่ได้ใช้สีแค่ครั้งเดียว เราใช้สี 2-3 รอบเพื่อที่ให้สีขึ้น แล้วอีกสำคัญอีกอย่างคือ ช่างต้องเก่ง เพราะว่าถ้าเกิดทาแล้วเราจะไม่สามารถที่จะทาเหมือนสีแบบปัดไปปัดมาได้ เราต้องทาแบบปื๊ดเดียวไปเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราหยุดมันจะกลายเป็นสีมันจะไม่เสมอกัน มันจะกลายเป็น จุดด่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะยาก เราก็เลย แล้วอีกอย่างมันต้องมี ตัวที่เคลือบซึ่งกันไม่ให้สีมันหลุดนะคะ ด้วยความที่คำนวณดูแล้วสี 3-4 กระป๋อง แล้วก็ต้องมีที่เคลือบด้วยอะไรด้วยนะคะ มันจะ พอคำนวณแล้วราคามันก็พอกับไม้เทียมนะคะ แต่ว่าราคาพอๆกับไม้เฌอร่าที่ มันสำเร็จรูปมาแล้ว เพราะว่าไอ้ไม้เฌอร่าที่สำเร็จรูปอะค่ะ ที่เราใช้อยู่เนี่ย มันก็จะเป็นไม้เฌอร่าที่อบแล้วอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะ มันอบแล้วด้วยการที่มันอบแล้วเนี่ยทำให้สีอะค่ะมันคงทนกว่าไม้เฌอร่าที่ เป็นสีพื้นแล้วมาทานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะข้อดีข้อเสียคือมันอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกไม้เฌอร่าที่มันเป็นไม้เฌอร่าที่มันเป็นสีสำเร็จรูปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะได้ลายเสี้ยนเนี่ยค่ะ มันก็จะสวยนะคะ ส่วนต้นไม้นี่นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอยู่ของเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำด้วยความที่เราเสียดายเราก็จะเลี่ยงเขาโดยการที่ ทำแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะดูแลรักษายากนิดนึง เพราะว่ามันเวลาเรารดน้ำต้นไม้อะค่ะ น้ำอะค่ะมันเราใช้สายยางนะ มันก็จะหกจะลดมาเลอะเทอะเราก็ต้องคอยถูคอยอะไรนะคะ คอยเช็ด มันก็จะต้องเช็ด มันก็เช็ดหมดอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราทำทีเราก็ต้องมานั่งทำความสะอาดทีอะนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่นั่ง คืออันนี้ก่อนอื่นนี่ต้องให้ดูหลังคาตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ เราทำเป็นโปร่งแสงนะคะ แต่ไม่ใช่เมนทัลชีตนะ เพราะว่าเมนทัลชีตโปร่งแสงมันจะแพงมาก เราใช้เป็นน่าจะเป็นพลาสติกธรรมดาเพื่อที่จะให้ต้น ชมนาทนะคะ มันเลื้อยขึ้นไป จริงๆมี2ต้นนะคะ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันตอนนั้นเราเข้ามาก่อนนะเราต้องเอาออกไปต้นหนึ่ง จริงๆมันมี2ต้นนะคะ เราจริงๆต้นหนึ่งก็พอนะ เพราะว่าเวลามันเลื้อยมันเลื้อยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็เหลือไว้เหลือแค่ต้นเดียวให้เขาเลื้อยข้างบนนะคะ แล้วก็ที่นั่งนี้นะคะ จริงๆสวยแล้วก็ทำง่ายมาก จริงๆช่างทำวันเดียวเสร็จเลย ไม่ยากเลยซื้อเหล็กมาแล้วก็ไม้ก็เป็นไม้พื้นเนี่ยแหละค่ะ จริงๆไม้เป็นอีกแบบก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องไม้พื้นที่มันเปลืองก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรา ขี้เกียจไปซื้อไม้อื่นแล้ว อยากให้มันเหมือนกันพอดี แล้วก็เท่ากันสีเดียวกันก็เลยใช้ไม้พื้นเอาเป็นที่นั่งนะคะ เนี่ยค่ะไม้พื้นมันก็จะหนานิดนึงนะคะ เห็นไหมมันก็จะหนานิดนึง ไม่นิดแต่ค่ะเยอะด้วย หนาพอสมควร ที่นั่งนี้นะคะ มันก็จะติดกล่องไฟเสาไฟนะคะ เข้ามาเสาไฟเข้ามาก่อนนะเราก็พอเวลาเราทำที่หลังเราก็ต้องเลี่ยงเขานะต้องให้เกียรติเขานิดนึง <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราล่นเข้ามาข้างในนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ มันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจเอาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนกล่องไฟขึ้นไปนะคะ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ เวลาเช้าๆอากาศเย็นมากเลยค่ะตรงนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะคะ มันตอนเย็นมันก็เลยค่อนข้างที่จะแดดแรงนะคะ อันนี้เราก็จะ มีวิวให้มองสองด้านนะคะ ด้านหลังก็น้ำ ด้านข้างๆก็เป็น สวนได้นะคะ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวต้นเตี้ยนะคะ ลูกออกเยอะมากเลย แต่ว่ามันไม่ค่อยติด ไม่รู้มีเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ ใครผู้รู้บอกหน่อยว่าจะทำยังไงให้มันติด มันออกจริงๆเห็นว่าออกเยอะมากเลยค่ะ เสร็จแล้วมันก็ร่วงหมดเลยค่ะ เนี่ยร่วงเหลือบางทีเหลือแค่2ลูก3ลูกเนี่ยเหลือแค่3ลูก2ลูกไม่รู้ต้องทำยังไงให้มันมีอยู่เกลือก็ใส่แล้วนะคะ ก็ไม่อยู่ค่ะ แต่ว่าต้นนี้ดกส่วนต้นอื่นๆนี่ไม่ค่อยออกเลยอะค่ะ อยู่ข้างหลัง อันนี้นะคะเราทำสระตรงนี้ได้เพราะว่าข้างๆข้างล่างเนี่ยค่ะ ประมาณ40เซนนะคะเรายกสูงขึ้นมาจากพื้นดินตรงนี้นะคะ จากพื้นดินตรงนี้นะคะ40เซนนี้ค่อนข้างรกนิดนึงเพราะเพิ่งจะสร้างเพิ่งจะทำเสร็จนะคะ เวลาฝนตกก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้า น้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขึ้นมามันจะ ท่วมถึงน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ น้ำนี่เราก็คอยเปลี่ยน แล้วแต่2อาทิตย์ครั้งหนึ่งเพราะว่าณตอนนี้คือ มันค่อนข้างที่จะรอให้ปูนหายเค็มก่อนนะคะ เราถึงจะเอาปลาลงได้นะไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จแล้วเอาปลาลงได้เลยไม่งั้นปลาตายแน่นอนนะคะเพราะว่ามันต้องรอให้หายเค็มก่อนถ้าใครทำแบบนี้แล้วต้องการให้มันหายเค็มเร็วขึ้นนะคะก็ใช้ หยวกกล้วยอะค่ะต้นกล้วยอะ ใส่เข้ามานะคะแล้วก็เทน้ำใส่เข้าไปหยวกกล้วยพวกนี้มันก็จะดูดความเค็มพวกนี้ออกหมดมันก็จะเร็วแต่ว่าเรากลัวยางอะค่ะแต่ยังไม่เคยทำนะคะนี่แค่กลัวเฉยความกลัวยางมันจะทำให้สระมันดำก็เลย ไม่ทำดีกว่า รอให้มันตกตะกอนของมันเองเพราะเราไม่รีบอะค่ะเพราะตอนนี้เรายังไม่มีเวลาทำเพราะว่าเรา ต้องคอยดูคอยเลยด้วยอะค่ะ ยังไม่มีเวลานะตอนนี้คือเราต้องรอดูว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปนะคะณตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราต้องคอยดูด้วยว่า ตรงนี้เราจะทำยังไงไม่ให้มีหญ้านะคะเดี๋ยวต่อไปเราทำตรงนี้จัดสวนอะไรเสร็จแล้วเราจะมารีวิวอีกทีนะคะณตอนนี้เป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆก่อนเนาะเผื่อคนที่อยากจะทำนะเพราะว่าตอนแรกเราไปหามาข้อมูลมันน้อยมากเลยอะค่ะ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงกันนี้ก็ลองผิดลองถูกลองไปศึกษาลองผิดลองถูกเอาลองไปศึกษาดูว่าไม้ยังไงอะไรยังไงนะคะที่สำคัญคือ เราต้องหาช่างที่ ไม่แพงนะถ้าเกิดคนมีกำลังก็เอาช่างดีๆไปเลยนะคะเขาก็จะโอเคหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราทำไปเราต้องการประหยัดเราก็ ต้องหาช่างแล้วคอยดูนิดนึงว่าต้องทำยังไงเราก็ต้องมีความรู้ในระดับหนึ่งที่จะต้องบอกเขาอะค่ะ แต่เขาทำได้นะคะถ้าเราบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสาเหล็กเมื่อก่อนนะคะ ตรงนี้เราทำเป็นนั่งร้านที่เป็นไม้นะคะ เป็นไม้ไผ่ใหญ่ๆอะค่ะ 2 ปีมันก็เริ่มผุแล้ว ตอนนี้เราก็เลยเอาออก เพราะมันไม่เข้ากับที่นั่งนะคะ เราก็เลยเอากลายเป็นเสา เหล็กแทนนะคะ และนี่คือเป็นต้น อันนี้จะรกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นต้นชมนาทนะคะ ดอกจะหอมมาก จะออกเป็นดอกสีขาวนะคะ อันนี้เราก็จะได้เห็นวิวด้วยนะคะ ก็จะทำเป็นสวนนั่งเล่นได้เลยอะค่ะ กางมุ้งนอนยังได้เลยนะคะ ตรงนี้อากาศเย็นมาก ณ วันนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างหนาว อันนี้นะคะให้เห็นตัวของ สระอีกทีนะคะ ถ้าใครสนใจสอบถามข้อมูลได้นะคะ เพราะว่าตอนแรกเราอยากจะทำเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่มีข้อมูลเนาะ เราก็อยากให้แชร์ข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆดูว่าให้ทุกคนดูว่าแบบเผื่อใครอยากจะทำเนาะ ถ้าใครจะตัดสินใจทำแบบพลาสติกก็ทำได้นะคะ มันก็ถูกไปอีกนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราคิดว่ามันแบบ ถ้าเกิดเราจะทำนานทำไว้เรื่อยๆ มันก็ เทปูนไปก็ดีนะคะ จริงๆมันไม่ได้แพงอะไรนะ เพราะปูนตรงนี้มัน ใช้โดยการ ใส่เทปูน ใช้เหล็กเส้นรองข้างล่างนะคะ แล้วก็เทปูน ใช้เหล็กเส้นทำคาน แล้วก็เทปูนลงไป ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ค่าปูนก็ไม่เท่าไหร่ ค่าเหล็กไม่มีเลย อันนี้ไม่ได้ เท ไม่ได้แบบ ไม่ได้ฝังคานหรือว่าไม่ได้ฝัง ไม่มีเสา ไม่มีอะไรเลยนะคะ ทำแบบขุดธรรมดาเลย แล้วก็เทปูนเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย เราแค่ต้องทำการทดลองว่ามันไม่รั่วแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือเราต้องชัวร์ว่า ตอนที่ช่างทำเราก็เพิ่งมีความรู้เนาะ ช่างบอกว่าต้องทำให้รู้ว่าน้ำมันไม่รั่วแน่นอนนะคะ ถ้าน้ำมันรั่วนี่คือมันก็ไม่ได้เลย อันนี้เราไม่ได้ทำระบบน้ำนะคะ ขอย้ำอีกทีนึง เพราะว่าเราคิดว่ามัน ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันดูแลค่อนข้างยาก เราก็อาจจะเลี้ยงปลาที่มันแบบไม่เซนซิทีฟเท่าไหร่อะค่ะ ไม่ใช่ปลาที่แบบว่าต้องใช้ ออกซิเจนใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นปลาบ้านๆ เพราะจริงๆหลังบ้านก็เลี้ยงปลาคาร์ฟนะคะ เลี้ยงเป็นบ่อปลาใหญ่ เลี้ยงปลาคาร์ฟเยอะมาก แต่ว่า ก็เลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ทำบ่อบำบัดหรือบ่ออะไร เป็นบ่อธรรมชาติเขาก็อยู่ของเขาได้นะคะ แต่เวลาที่ฝนตกน็อกน้ำ อากาศเย็นๆ ไม่ได้ให้ออกซิเจนนั่นก็ตายเหมือนกัน แต่เราก็จะมีออกซิเจนให้เขา แต่ว่าเป็นคล้ายๆทำคล้ายๆน้ำพุอะค่ะ ข้างหลัง เดี๋ยวมีโอกาสจะให้ดูนะคะ แต่มันอยู่ไกล ถ้าเวลาอากาศเย็นๆเราก็จะให้เขาทีหนึ่ง เพราะไม่งั้นมันถ้าเกิดบ่อใหญ่ๆมันให้ทุกวันมันก็จะไม่ไหวอะค่ะ ค่าไฟเยอะมาก อันนี้นะคะ เป็นระดับกลางๆเนาะที่คน มีงบแบบว่าทำพอจะทำได้นะคะไม่ได้แพงมากๆหรือว่าไม่ได้ถูกแบบทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อจะมีไอเดียในการทำนะคะ อันนี้คือเราคิดว่ามันนั่งเล่นได้อะไรได้เราก็มาทำให้ ทุกคนดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะคะเผื่อคน อาจจะมีไอเดียทำของตัวเองนะคะเพราะตอนแรกเราก็ไปหาข้อมูลมันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะคะ วันนี้เราลาไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดเรามีทำตรงนี้หรือว่ามีวางหินอะไรจัดบ่ออะไรเสร็จเรียบร้อยหรือว่าทำน้ำตกนะคะเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะคะได้ไม่น้อยก็มากนะคะแล้วแต่เพื่อนๆดูนะคะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ